สวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็เป็นข่าวประชาสัมพันธ์ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขาเปิดรับสมัครสอบเพื่อเข้าปฏิบัติงานกับการไฟฟ้าจำนวน สองร้อยสิบสี่ อัตรานะครับ โดยการเปิดรับในครั้งนี้นะครับเขารับสมัครสอบบุคคลภายนอก เพื่อปฏิบัติงานกับการไฟฟ้าในพื้นที่สำนักงานใหญ่ สามสิบเอ็ด อัตรา และในส่วนภูมิภาคทั่วประเทศเนี่ยจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบสาม อัตรา รวมแล้ว สองร้อยสิบสี่ อัตรานะครับ ตำแหน่งที่เขาเปิดรับสมัครเนี่ยก็จะมีดังต่อไปนี้นะครับ ในคุณวุฒิปริญญาโทและปริญญาตรี ก็ได้แก่วิศวกรไฟฟ้า วิศวกรโยธา วิศวกรไฟฟ้าสื่อสารและโทรคมนาคม วิศวกรคอมพิวเตอร์ วิศวกรสิ่งแวดล้อม วิศวกร ตำแหน่งเศรษฐกร นักทรัพยากรบุคคล นักการเงิน นักบัญชี นักระบบคอมพิวเตอร์ นิติกร นิติกรมีประสบการณ์ นักสถิติ นักทรัพยากรบุคคล นักพัสดุ มัณฑนากร นักประชาสัมพันธ์ นักการตลาด และอาจารย์นะครับ โดยจะต้องตำแหน่งวิศวกร จะต้องมีใบประกอบวิชาชีพ วิศวกรรมควบคุม ระดับวิศวกรที่ยังไม่หมดอายุ ณ วันที่ระบบเปิดรับสมัครออนไลน์นะครับ คุณวุฒิปริญญาโทและคุณวุฒิปริญญาตรีเนี่ยจะต้องมีผลคะแนนการสอบภาษาอังกฤษผ่านตามเกณฑ์ของกฟผ.กำหนด ทั้งนี้ต้องเป็นแบบส่วนบุคคลที่ได้รับการรับรองจากสถาบันทดสอบในประเทศเท่านั้น สำหรับคุณวุฒิประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงหรือปวส ก็ได้แก่พนักงานช่างไฟฟ้า พนักงานช่างโยธา พนักงานช่างเครื่องกล พนักงานช่างโลหะ พนักงานช่างโทรคมนาคมและอิเล็กทรอนิกส์ พนักงานบัญชี พนักงานพัสดุ พนักงานบันทึกข้อมูลคอมพิวเตอร์ พนักงานเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ สำหรับอายุที่ก็เปิดรับสมัคร คุณวุฒิปริญญาตรีและปวสเนี่ยอายุไม่เกิน สามสิบ ปีบริบูรณ์ในวันที่ยื่นใบสมัครทางระบบออนไลน์ คุณวุฒิปริญญาตรี เฉพาะตำแหน่งนิติกรมีประสบการณ์เนี่ยอายุไม่เกิน สี่สิบห้า ปีบริบูรณ์ในวันที่ยื่นใบสมัครทางระบบออนไลน์ คุณวุฒิปริญญาโทอายุไม่เกิน สามสิบห้า ปีบริบูรณ์ในวันที่ยื่นใบสมัครทางระบบออนไลน์นะครับ การรับสมัครคุณผู้ชมสามารถสมัครผ่านระบบออนไลน์ได้ตั้งแต่วันที่ สี่ ถึง สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทางเว็บไซต์ พี อี เอ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ หรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่แผนกสรรหาบุคคล กองบริหารงานบุคคล ฝ่ายกลยุทธ์ ทรัพยากรบุคคลชั้น สิบหก อาคาร แอล อี ดี การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสำนักงานใหญ่ก็ได้นะครับ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า เก้า ศูนย์ ห้า แปด ห้า เจ็ด นะครับ หรือคุณผู้ชมจะเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ไปที่ไฟล์ประกาศรับสมัครที่เว็บไซต์ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็ได้นะครับ